นะผมว่าความฝันสูงสุดผมผมอยากไปดูบอลโลก
อ่า
มันเป็นยากเลยนะน้องน้านงเคยไปทำข่าวบอลโลกปะสองพันสองที่ญี่ปุ่นได้ไหมปะ
ไม่ไป
ตอนนั้นเป็นนักข่าวยัง
ไป ดูที่นี่
แล้วไม่ไปอ่ะ
ส่งส่งเข้าไป
หน้าหน้าเวิร์เต็ด
แล้วไม่ไป
แต่ก่อนฟุตบอลโลกสำหรับบ้านเราอะนะมันจะมีจอใหญ่ๆตามศูนย์นะคะ
อืม
ไม่ตอนนั้นปีสองพันสองนี่คือทำงานยัง
อ๋อคน
ทำแล้วดิ
เป็นหัวหน้าแล้ว
หัวหน้างานแล้วเหรอ
รุ่นใหญ่แล้ว
เป็นหัวหน้ายังอาจจะยัง
ตอนนั้นอยู่กองเตยยังไม่เป็น
ยังยังตอนตอนนั้นพี่โยธิน
ยังไม่เป็นยังไม่เป็น พี่โอเป็นอยู่
โยธินเป็นก่อนพี่โยธินเขาจะ
อ่า
แต่ว่ามันจะ
ออก
ว่ากลางคืนจะกลับไอ้ไอ้ตอนที่กลับตอนนั้นก็จะมีถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยตามตามตามศูนย์นั่นไอ้ห้างอะไรเงี้ยก็จะตามเป็นจอเออมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไงก็ตั้งจออย่างเงี้ย
อ่ะมันยังไม่มีดูออนไลน์มันยังไม่มีอะไรไง แล้วสมัยนั้นมีออกอีเวนต์ป่ะนะเคยออกออกอีเวนต์บอลโลกไหม
เขาไม่มีมันไม่มีมันมีแต่พี่ถ้าสมมติในช่อง
ไม่มีนะ
แล้วคือแล้วคนไปดูรวมกันคือเขาก็แค่เปิดขึ้นจอแล้วก็ไปรวมๆกันดูอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไปดูกันอย่างนี้แหละอาจจะมีเสียงภาคเสียงอะไรก็ดึงมาจากทีวีนั่นแหละใช่ไหมมันก็แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าสมมติมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเล่นแต่ละนัดแต่ละนัดเนี่ยก็จะมีพี่พิษณุนินกลัด
อ๋อ ทีวี
อ๋อ
อาทีวีเขาจะให้
ทีวีไป
แล้วก็
ไอ้
ที่
พี่
พี่
หนังสือพิมพ์
โย่ง
เอกชัยเอกนพจินดาพี่โย่งอะไรเนี้ยก็จะให้เป็นว่าคู่นี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่ง
นพจินดา
อ๋อ
มันจะไม่กว้างขวางเหมือนแบบนี้ไงแต่ก่อนไม่รู้
แต่บอลโลกครั้งนี้มันเตะที่อเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโก
ใช่
ก็คือแบบโซนอเมริกาเลย
ใช่
โหแต่เป็นสวรรค์สำหรับคนท่องเที่ยวนะ
ใช่แต่มันไม่ใช่สวรรค์ของคนดูบอลเท่าไหร่หมายถึงว่าเวลา
<laughs> ใช่
อ่าใช่มันก็มันก็แล้วแต่ในช่วงเวลา
เวลาในไทย แล้วก็อีเวนต์ดูแล้วไม่น่ามีจัดแต่ดูละ
ผมว่ายากถ่ายทอดสดจะมีหรือเปล่า
เออเออเออตรงนี้น่าสนใจว่ะ
มันไม่ได้กดมัดแฮปแล้วนะพี่
อ่าใช่
แต่ผมว่า
แล้วแล้วมันแต่แต่ถ้าถามว่ามีไหมผมว่ามี
ผมว่ามี
แต่มันจะมีในแบบเหมือนสามสี่ปีที่ผ่านมานั่นแหละที่เวลาเราดูมันจะมาโค้งสุดท้าย
อ่าใช่